ใส่กี่ตัวลูกคนได้
ขนมตะโก้บ้านฉันนะจ๊ะ อันนี้ขายแค่ 4 บาทเองนะ 4 บาท มันคงจะถูกเกินไปหรือเปล่า อันนี้ขนมจ้านเจ้า อร่อย อร่อยสุด งามสุด ถ้าไปขายตามกรุงเทพฯ นี่ถ้าจะได้กว่า อันละ 10 บาทปะเนาะ นี่ ขนมตะโก้ รอมีคนกดถูกใจก่อนจะสอนสูตรทำ สูตรเตาถ่าน